ครับคุณแม่ชื่ออะไรครับ
สุวลักษณ์ รามสูตร
คุณพี่ครับผม
ปริศนารามสูตรค่ะ
ครับมีคุณแม่มีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างครับผม
ก็ ที่มาเพราะว่าคุณแม่
อืม
คงมีความเครียดนิดหน่อย แล้วก็ใช้วิธีออกโดยการเกา
อ๋อ
หัว เกาศีรษะ แล้วก็มีเป็นแผลค่ะ เราก็เลยต้องพาคุณแม่มาหาพบกับอาจารย์
อ๋อ ครับผม
ให้อาจารย์ได้ช่วยเหลือ อาจารย์วิรัตได้ช่วยเหลือ
ปกตินี่ไปเจอคุณหมอแผนปัจจุบันอะไรไหมครับ
ก็พาไปเหมือนกันแต่คุณหมอก็ไม่อยากให้ยา นะคะไม่อยากให้ยาเพราะคุณแม่แบบมีอาการของ
อ๋อ
กลัวจะไปห่วงเรื่องไตอะค่ะ
อ๋อกลัวจะไปทานยาแล้วไปมีปัญหาเรื่องไต
ก็เลยไม่ให้ยาอะไรเพ ราะ อายุเยอะแล้วนะคะ
โอ้ 94แล้วคุณแม่ยังดูแข็งแรงอยู่เลยนะครับ94เนี่ยโอ้ครับผมก็เลยเป็นมานานแล้วหรือยังครับ
แม่เป็นมานานยังคะเกาอะ
ก็หลายเดือนกันนะ
หลายเดือนอ๋อเพิ่งมาเป็นนี่เหรอพี่
ค่ะสองค่ะเพิ่งเป็นค่ะ
อ๋อปกติก็ไม่เป็นใช่ไหม
ไม่เป็นไม่เป็น
อ๋อแล้วคุณหมอบอกว่าสาเหตุจากอะไรครับพี่จริงๆแล้วพอไปหาคุณหมอ
คุณหมอก็ฟังจากเราอะนะคะว่าคงจะมีภาวะอาจจะเครียดอะไรอะค่ะ
อ๋ออ๋อ อ๋อ
หรือเพลินมันจริงๆคุณแม่บอกเกาแล้วเพลิน
เกาแล้วมันเหรอแม่เพลินๆเหรอแม่
แม่จะเป็นไงคะ
ก็ไม่รู้จะทำอะไรก็
อ๋อก็เกา อืมครับผมที่
ก็ไม่ใช่เกาแรงๆนะก็ จับจับมันไปเรื่อยๆแบบนั้น
<laughs>
<laughs> อยู่คนเดียวอ่ะ
อ๋อครับ
กลางวันอยู่คนเดียว
อ๋อ
ลูกเขาไปดูหลาน
อ๋อ
ที่บ้านลูก
อ๋อก็เลยบอกไม่รู้จะทำอะไร
อยู่คนเดียว
อ๋อ เออ
คนใช้ก็อยู่ในห้องเขาคนละห้องก็อยู่ไป
อ๋อถึงเวลา
ไม่มายุ่งกับเรา
ถึงเวลาไม่เรียกใช้ก็ไม่มาเขาก็ไม่กล้ายุ่งกับเรา
ถึงเวลาเขาหากินก็มาหาให้มาดูแลอาบน้ำอาบท่ามาทำให้
อ๋อครับผม <laughs> ครับผมทีนี้มารู้จักท่านอาจารย์ได้ไงครับ
ก็ รู้ว่ามันมีวิธีนี้อยู่อะเคยศึกษาเคยได้ยินมานะคะ
อ๋อพี่อา
ก็เลยเปิดทางเปิดอาศัยอาจารย์ครู
<laughs> ผิดผิด
แล้วก็ ค่ะก็ได้ชื่ออาจารย์ขึ้นมานะคะ ก็เลยติดต่อมาก็เจอคุณจินตนาค่ะ
ครับผม ปกติแล้วได้ดูไลฟ์อะไรมาก่อนไหมพี่
ไม่เคยค่ะ
อ๋อไม่เคยเลยอ๋อ
ค่ะ
ติดต่อแล้วพอเจอ
ใช่
ท่านอาจารย์แล้วเป็นไงบ้างแม่
ก็ดีรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่เหมือน มันเป็นสิ่งที่เราเคยทราบมาก่อนแล้วอะ
อืม
แล้วเราก็ศึกษาพุทธศาสนามาพอสมควร เราก็เชื่อตรงนี้อะค่ะ
อืม
มันก็เป็นวิธีหนึ่งที่จะคิดว่ามันน่าจะช่วยคุณแม่ได้
ผมมาเจออาจารย์2 วันแล้วเนาะ
ค่ะค่ะ
แล้วเป็นไงครับเมื่อวานเป็นไงบ้าง
แม่คิดว่าไงตัวแม่เองอะ
ก็สบายดีนี่
สบายดีมีอะไรเปลี่ยนแปลงในตัวเองไหมคะ มีพลังขึ้นมานี่แม่ขึ้นสามารถขึ้นมันขึ้นปกติอยู่บ้านก็ขึ้นบันได
ขึ้นบันได
ขึ้นบันไดได้เธอมี
5 ขั้นอะ นี่ขึ้นบันได30ขั้นได้อะค่ะ
โอ้นี่สูงนะ
ใช่ค่ะคุณแม่ก็ขึ้นได้
ปกตินี่เดิน
ไม่เลย
เหนื่อย
อ๋อปกติจะเหนื่อยไหม
นี่ไม่เลย
จะเหนื่อย
อ๋อครับ
นี่ก็ขึ้นได้กระไดตั้งหลายขั้นก็ขึ้นได้
อุ้ย 30นะพี่เนาะ
แล้วก็ซึ่งปกติแล้วนะคะ
อันนี้แปะกล้วยอีก
คุณแม่เนี่ยถ้าลองเดินอย่างนี้ปั๊บความดันขึ้นไปถึง160แล้วนะคะ170แล้วแต่นี่เราวัดเนี่ยขึ้นมาปั๊บเรามีเครื่องวัดความดันมา
เออ อ่าอ่า
ก็ปรากฏความดันแค่139ไม่มีความดันปกติซึ่งอัศจรรย์นะคะ
อืมครับผม ครับแล้วเป็นคุณแม่ได้เจออาจารย์แล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็ดีนี่ฮะ
อืมครับผม
อัธยาศัยก็ดีทุกคนก็ดี
อ่า
คืออย่างนี้นะ วันนี้เราขอครูบาอาจารย์เหล่าองค์จิตทิพย์จักรวาลเนาะให้เป็นเคสศึกษาถ้าเผื่อว่าสิ่งต่างๆที่อยู่ในร่างคุณยายอยากจะสื่อสารกับอาจารย์ ให้พูดให้คุณยายพูดออกมาจากปากคุณยายเลย นะคือเราเป็นสายพลังงานเหมือนกันวันนี้เราจะอาจารย์จะเอาพลังงานจากพระเจ้าจักรพรรดิพระพุทธเจ้าปางจักรพรรดิเหล่าองค์จิตทิพย์จักรวาลเป็นแสงสว่างประกายเพชร ลงให้คุณยาย เรารู้อยู่ว่า คุณที่อยู่ด้วย หน้าก็เริ่มสว่างขึ้นแล้วเห็นไหม สิ่งที่อยู่ด้วย ก็รักคุณยายนะ เป็นบรรพบุรุษที่อยู่กันมานานแล้วแต่เป็นที่เวลาคุณยายที่ฐานก็เป็นบรรพบุรุษด้วยบรรพบุรุษที่ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะ เมื่อกี้เข้ามาร่วมรับบุญด้วยนะ ร่วมรับบุญด้วยแล้ว คราวนี้ ให้เขาออกพอเขาออกไปพฤติกรรมคุณยายจะไม่เกา แต่ว่าอาจารย์จะต้องใช้กระแส ลงที่ทำลายขัน รังที่เขาทำให้ที่จิตน่ะ ทำให้เครียดน่ะ เข้าใจไหมแล้วก็จะทำให้ไปเกาในที่ไม่รู้ตัวเหมือนคนบ้าน่ะอะไรเงี้ยเหมือนคนที่เป็นโรคจิตทางอื่นเหมือนกันหยุดคิดไม่ได้เงี้ย คือ
มันอยากจะเกาที่ก็โกนหัวมั่งอะไรมั่งมันก็ทำตัวเอง
ทำตัวเองเองโกนหัวโดยที่ไม่รู้ตัวทำตัวเองใช่ไหม
บางทีทำตัวเอง
โกนหัวเนี่ยเอามาจับเอาหัวเลือกหัวให้ดู
โกนหัวมั่งอะไรมั่งก็ไม่รู้อ่ะ
โกนหัวมั่งอะไรมั่งเลือกให้ดูนี่โกนหัวโดยที่ไม่รู้ตัวเองนะ
เนี่ย เอาไปเอามีพี่โกนโกน
เนี่ยทำ
เนี่ยค่ะ
แล้วก็เกาดิดูตรงคอตรงอะไรเนี่ย
เอง
เนี่ยค่ะ
ทั้งนั้นนะฮะ
แล้วก็ตรงนี้อีกเปิดให้ดูเลยเนี่ย
เนี่ยค่ะ
อย่างนี้มันก็เป็นแผลใช่ไหม
ตรงนี้ก็เป็นค่ะตรงนี้
เป็นทั้งนั้นนะเข่าเข่า
อันนี้คือตำเข้ามาแล้วก็คือมีตรงนั้นเมื่อกี้ตอนนี้หน้าเริ่มปกติแล้วนะ
เก่า แดงขึ้นแล้วค่ะ
หน้าเริ่มปกติแล้วแต่มันยังมีสว่างอยู่สิงอยู่ช่วงนี้อยู่ เนี่ยซีกนี้ซีกนี้ แต่ว่าอยู่ที่นี่จะนั้นไม่ได้ก็คือว่าเนาะก็เอาบุญไปส่งซะเนาะส่งด้วยมาเมตตานะเมตตากำลังของพระผู้สร้างลง ส่งให้เขาเปลี่ยน แล้วก็เราก็
เปลี่ยนไงเปลี่ยนพฤติกรรม
หมายถึงว่าเปลี่ยนภพภูมิของ
ตัวเอง
บรรพบุรุษเราที่เขาจะได้หลุดออกจากตัวเราที่เขาเป็นห่วงเรา
แต่ที่บ้านไม่มีพระภูมินะ
ไม่บรรพบุรุษเรา เพราะว่าเราอ่ะได้ จากบรรพบุรุษมาเยอะ เข้าใจไหมคะได้ในเรื่องของความสบายความสะดวกสบายพูดง่ายๆซ้ำมีสมบัติ สมบัติเยอะหมายถึงว่าลูกเต้าก็สบายเขาก็เป็นห่วงแต่คราวนี้เขาก็มาอยู่กับเราเขาก็รักเราแต่ภูมิเขายังไม่ต่ำอยู่ คราวนี้ถึงวาระแล้วตอนนี้เราแก่แล้ว เขาก็ต้องทำตามภูมิของเขา เข้าใจไหมแล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีวิบากต้องมาเกา มาแกะอะไรตัวเองฉะนั้นเนี่ยทางโลกหมอก็จะบอกว่าเครียดเครียดไป คราวนี้ อาจารย์ก็จะเอาบุญคุณยายเนี่ยหมายถึงว่าคุณยายมาเจออาจารย์นี่บุญอาจารย์จะเอาบุญกำลังของพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ย ลงซึ่งบุญอย่างอื่นไม่ถึง แล้วก็อาการจะดีขึ้นแล้วก็มาแก้ไขพฤติกรรมให้สะสางไปแล้วอยู่ในระนาบนี้แล้วก็จะเข้าสู่ แดนหฤหันแห่งจิตทั้งครอบครัวนะให้ทำตามที่อาจารย์บอกเพราะว่าคุณยายมาดูตรงนี้ อย่ามาดูที่ต้องดูที่ผลลัพธ์ เพราะว่าอาจารย์ไม่ได้มีคาถาคมนะคือเป็นกำลังของสัจธรรมชาติคุณยายไม่เป็นไรก็ดีแล้วอย่าเกานะคะให้นึกถึงอาจารย์ตลอดเดี๋ยวอาจารย์จะต้องสอนนิดนึงเพราะว่า มันจะเป็นการทำร้ายตัวเองก็บุญก็ให้บุญได้สูงสุดบุญแล้วที่มาเจออาจารย์จะได้ต่อบุญบารมีตัวเองให้ยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้น เราทำบุญเราต้อง ได้รับผลบุญสนองตอบเราทันที นะคะถ้าเราเจอ เนื้อนาบุญที่ดีเราก็จะได้เหมือนพระพุทธเจ้าสอนเมื่อเช้าอาจารย์พูดมาได้ยินอยู่เนาะทุกอย่าง ยินดีด้วยนะคะมีบุญดูได้ทิศเดียวได้เข้ามานะคะ
เพราะเนี่ยมันชอบเกาชอบอะไรอย่างเงี้ยชอบ
เอามือลง
อ่า
เอามือลงเลยตอนนี้นึกถึงอาจารย์พิมพ์ไว้เลยเคยทำสมาธินะคุณยายทำสมาธิอยู่แล้ว มีสมาธินึกถึงอาจารย์แล้วกำลังพระเจ้าจักรพรรดิแล้วก็อาจารย์อยู่ในหน้าพระเจ้าจักรพรรดิ นะคะอาจารย์แล้วก็พระเจ้าจักรพรรดิประกายเพชร นะคะนี่มันก็ต้านอยู่เห็นไหมเนี่ยยังมาเกาข้างล่างอยู่ นะ คือมันมีของต้านอยู่ไงเดี๋ยวจะต้องเอาออก ไอ้ดำๆเมื่อกี้นี่ส่วนหนึ่งด้วยอ่ะ ที่มาแทรกอ่ะ คือไปทำปฏิบัติธรรมอยู่แต่ว่า สถานปฏิบัติธรรมก็ไปช่วยคนให้พ้นทุกข์มามันก็ตาม เข้าใจไหมฮะแล้วเราก็ มามันก็ตามแต่ว่ามันก็มาเล่นเราได้94 ปีที่จริงมันก็ถึงเวลาแล้วล่ะ แต่ละคนน่ะมันถึงเวลาแล้วล่ะแต่ว่าถ้าเรากันได้เราควรกันไหม ควร แต่คราวนี้ บุญก็ยังเจอให้มาเจออาจารย์แก้ให้ นะ
แต่ทำบุญนะ มีสถานที่ปฏิบัติธรรมนะที่เขาใหญ่อะเออ
ก็มี ก็ถ้าตัวเองก็ยังกันไม่ได้คือตรงนี้มันต้องมาให้อาจารย์แก้ให้ เข้าใจไหมบุญตรงนั้นส่งให้อาจารย์แก้ให้แล้วแต่แล้วคุณยายก็ต้องมาในส่วนของบุญของระนาบอาจารย์ที่จะช่วยคุณยายได้ เข้าใจนะคะ อย่างนี้ไม่ได้เกาใช่ไหมนี่รูปเฉยๆใช่ไหม
มันไม่ได้คันไม่ได้อะไรหรอก
แต่ว่าก็จะอย่างนี้ ใช่ไหม จะอย่างนี้
เอออย่างเงี้ย
แต่ว่าแต่อย่างนี้มันก็ไม่ได้เป็นไปอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ได้คันไม่ได้อะไรอ่ะ มือ
แต่ว่ามืออย่างนี้โอเคไหมแต่ไม่ควรจะให้เกา หยุดได้ไหมไม่ต้องเป็นอย่างนี้ อย่าไปทำตามใจเขา ตอนนี้เอาสิ่งมาอยู่ตรงนี้ ถ้าไม่งั้นก็ หาหมอนเอามาวางไว้เอามือแกวางไว้บนหมอนถ้าแกจะเงื้อให้แกอยู่บนหมอนก่อน อย่ามือเอาออกจากหมอน
ชอบเกา อะไร
ไม่ต้องขึ้นขนาดนั้นแต่นี้ไม่ต้องขึ้นถ้าอย่างนี้ธรรมดา
ใช่พูดถึงว่าโดยปกติชอบเกาชอบอะไร
แต่ตอนนี้เริ่มเบาแล้วนะ ตอนนี้เริ่มเบาแล้วเริ่มควบคุมตัวเองได้แล้ว ยึดอาจารย์ไว้นะ นะคะ
ตอนนี้มันชา
ก็เดี๋ยวแก้ให้ก็ดี
เท้า ชาปลายเท้า
ก็เดี๋ยวเบาหวานไม่ได้เป็น
ไม่เป็นไม่มีอะไรเลย
ก็นี่แหละบุญก็มีแต่ว่าเราควรจะอยู่สัก120 ปีโอเคไหม
โอ้โห
เอาสักเท่าไหร่
อยู่แค่นี้ก็เบื่อจะตายแล้ว
เอาทำไมอย่างนั้นล่ะเอาไงอ่ะ สเต็ปอาจารย์เนี่ยอันนี้94 ปีก็เอาสักประมาณ108 109 ปีสักอีกสัก10
อุ
ปี้
ยพ่อแม่คุณเอ้ย
เอามือออกเอามือออก
อย่าอยู่ถึงเลย ลูกเต้าจะเบื่อตาย
ก็เอาตามนั้นนะ
เขาก็ดูแลดีหรอก
เอาตามนั้นแต่ว่าแต่เราก็ไม่อยากเกานะมันเจ็บนะ
มันเคย
เป็นมา 2 เดือน
มันก็เกาไว้ไปเรื่อยไป
เอาหยุดอยู่เฉยๆไว้อยู่เฉยๆไว้ แต่ตอนนี้ก็นิ่งได้แล้วนะ แต่เมื่อเช้าที่ตอนเข้ามามีเกาอยู่แต่ว่าเบาลงไหม เบาลงอยู่นะมาอยู่ในนี้นะ ยกมือไหว้อาจารย์นะขอบคุณ สวดอิติปิโสก็ได้นึกถึงอาจารย์
ต้องอีพิโซ
ได้อยู่นะ ชอบสวดอะไรล่ะนึกถึงอาจารย์แล้วก็สวดชินบัญชรพอแล้วก็อย่าเกาพอแล้ว อย่าเกาค่ะเอามือออก้
โอ
ลูบเฉยๆไม่อยากให้ลูบเพราะว่าช่วงนี้พลังงานลบมันอยู่จะมันออกไหมไอตัวพาลูบนี่แหละไอตัวพาทิ้งตัวเองไอตัวพาคน เอาออกทีนี้อย่าเพิ่งทำตาม นะเอาเลยค่ะนึกถึงอาจารย์แล้วก็สวดชินบัญชรพอ จะดูดของพิษออกจากร่างกายทั้งหมด สบายอารมณ์สบาย ที่มาเนี่ย ก็บอกว่าชาเท้าใช่ไหมคะก็จบแล้วชาเท้าแต่ตอนเนี้ย พออาจารย์ได้ขึ้นพลังงานบำบัดเนาะในเรื่องของวันแรกเนี่ยมันเหลือมาอยู่ปลายเท้าใช่ไหมคะ
ปลายเท้ามาก
ปลายเท้ามาก
แถวเนี้ย ไปปลายเท้า
ส่วนบริเวณพวกนี้นี่เบาลงแล้วนะ
เบาลงก็แถว
เบาลงแล้วมันมาอยู่ปลายเท้าแหม เดี๋ยวก็จะดีขึ้นเพราะว่าเพิ่งออกเพิ่งเสร็จคุณเข้าใจไหม
ค่ะค่ะเข้าใจ
แล้วก็เดี๋ยวกำลังซัดเซตดูดสารพิษออกมาแล้วนะ ด้วยคลื่นพลังงาน แล้ววันนี้เป็นยังไงคะคุณวันนี้วันแรกที่ว่าคุณแม่นั่งไม่ได้เนาะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ปกติเวลาทำจะต้องอย่างนี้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 ใช่ไหม
ค่ะค่ะค่ะมันน้อยน้อยลงน้อยลง
ลองทำให้ดูซิแต่ก่อนคุณแม่จะทำยังไงคะ
วันวันเหรอคะ
ที่ว่าจะต้อง อย่างนี้เนาะ แล้วก็ดึงทึงใช่ไหม
ก็อย่างเงี้ยค่ะ
ดึงทึงผม
ไม่ดึง
ไม่ถึงไม่ดึงอะแต่ก็อย่างเงี้ยเกาทั้งวันทั้งวัน
ชอบเกา
แล้วก็ทำให้เป็นแผลเนาะที่เราเห็น
เกาทั้งวัน ค่ะเป็นแผล
คือวันนี้เป็นยังไงนั่งดีขึ้นหรือยังไงคะวันนี้สรุปอาการวันนี้สักคะที่มาโค้ดเนี่ย
ก็ดีขึ้นค่ะหมายถึงว่าปกติจะต้องนอนละนี่ก็ไม่สามารถนั่งได้เป็นทั้งบ่ายเลย
ทั้งบ่ายเลยเนาะ
ค่ะก็จะว่าดีขึ้น นะ
โอเค
ค่ะ
โอเค
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่มาใหม่ค่ะ
พรุ่งนี้มาใหม่
ก็รู้สึกว่าชื่นชมว่าหมอเก่ง
รู้สึกว่า อาจารย์เก่ง
คนไข้มาก ถ้าเผื่อไม่ดีคนก็คงไม่มาหาหรอก
เชื่อมั่นและศรัทธานะคะว่าน่าจะช่วยได้คิดว่าช่วยได้แน่นอน
ครับครับ
แล้วก็รู้ว่าอาจารย์ก็พูดถึงเรื่องสิ่งที่ความจริงตามความเป็นจริงอะค่ะ แล้วพลังพวกนี้มันมีอยู่แล้วอะค่ะ
ครับผม อ๋อ
แต่อาจารย์ได้สามารถที่จะเอาพลังพวกนี้มาใช้มาช่วยเหลือมนุษย์ ซึ่งพระเจ้าได้พูดแล้วเรื่องเกิดแก่เจ็บตายเป็นทุกข์อะนะคะ
อืม
แต่ตรงนี้คือวิธีหนึ่งที่ทำให้เราออกจากทุกข์ได้
พ่อแดงเขาศึกษาเรื่องนี้
โอ้
แล้วที่บ้านน่ะ
ครับ
มีพระ
ครับ
ไปปฏิบัติที่บ้าน
โอ
ที่เขาใหญ่
้ ที่เขาใหญ่
ค่ะ
ถ้าลูกศิษย์กับอาจารย์ไปที่เขาใหญ่ได้ไหม
ได้ไหมแม่
ได้เนี่ย
ให้ไปได้ใช่ไหมเผื่อหลายๆคนอยากไปปฏิบัติที่บ้านเผื่ออาจารย์จะ
ไปเลยค่ะไปเลย
ถ้าเผื่อจะไปปฏิบัติเราต้องนัดพระ
ไปอ่ะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะคือเราจะใช้เราให้สถานที่แม่
นี่นะ ให้สถานที่
สถานที่ไปใช้อาจารย์ได้ใช้ในการ
อ๋อให้อาจารย์กับลูกศิษย์ได้ไปใช้ร่วมบุญกัน
ใช้ ในการที่จะรักษาคนไข้เปิดบ้านเลย
อ่าอ่า โอ้
มีบ้านให้ <laughs> เลยไปอยู่สบายลูกบ้าน
โอ้ครับผมแล้วนี่มาจากเขาใหญ่ครับ
เอาไม้บ้านอยู่กรุงเทพเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อครับแต่ว่ามีสถานปฏิบัติธรรมที่เขาใหญ่เนาะถ้าเผื่อวันหนึ่งมีญาติบุญอยากไปอาจารย์ไปก็ยินดีเลยเนาะ
อยากเรียนเชิญค่ะค่ะค่ะ
ก่อนนี้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม
ครับ โอ้เยี่ยมเลยแม่ครับผม
ของหลวงพ่อตูน
โอ้เยี่ยมเลยครับที่เขาใหญ่ครับผมจะได้มาต่อบุญกันเนาะแม่เนาะแม่ happy นะ
<laughs>